ตอนนี้เราจะไปส่งลูกค้าคุณลุงหยาดนะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ โดยทีมงานนะคะ อันนี้ให้ช่างต้อมไปส่งให้นะคะ
นี่มีรถ
ตัวนี้สเปค สองเมตรคูณสี่เมตรห้าสิบนะคะ สินค้าตรงปกค่ะส่งอุตรดิตถ์
ปล่อยลงแล้วเนาะ ต้องคอยบอกเรา
นะคะ ส่งคุณลุงหยาดนะคะ คุณลุงโทรมานะคะ
เออ
ไม่เห็นภาพนะคะ
พอดีเอาไปเช็คกันแต่มัน
คุณลุงเคยดูแต่ใน
คอย
YouTube นะคะ
เวลาเนี่ยเราก็อันนี้เขาก็บอกว่าเอาว่าตกลงเอา
เซตยางเป็นของเซตยางยูโกฮาม่าค่ะ แบบสวยค่ะ
เตรียมหล่อไว้นำบ่เนี่ย
เตรียมล้อไว้ด้วย
เออ
เผื่อฉุกเฉินธรรมดาแหละ ตัวนี้ทีมงานส่งมอบนะคะ เป็นทีมงานช่างนะคะ คนที่ทำพ่วงเนี่ยแหละค่ะ ไป ถ้ากาแฟซื้อให้หันว่าพ่อกินอเมซอนเนอะ มันจังดีด
แวะเขาซื้อรถอเมซอน
อืมอเมซอน อันกาแฟสดนะ
ดีที่ดีอเมซอน
อืม
เออ มันได้ยาวเลย
เอสเปรสโซ่ปั่นนะ
อ่ะ
พอเอาดอกไม้ใส่ รถให้เพิ่นนะ
ไปเดินทางปลอดภัย เก็บตรงใหม่ใส่รถรอบไหม
อ่ะเก็บดอกไม้แน่ เปลี่ยนเจ้าเปลี่ยนจอมเพิ่น
เออ
พุทธมหาอุนะโมพุทธายะ อาต้อม <laughs> ไปภาคเหนือครับ เดินทางปลอดภัยค่ะ วันนี้เราให้ทีมงานช่างเราส่งมอบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ สั่งสินค้ากับทิชา ได้สินค้าล้านเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงปกด้วยค่ะ เพราะว่า หนูเป็นคนที่ เข้าใจลูกค้านะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ ไปแล้ว เดินทางปลอดภัยครับ ระยะทาง หกร้อย กิโลค่ะ